โอเค <laughs> ด่านนี้ <laughs> เพื่อนเซตมาอันนี้เราเจอตี้คนไทยนะครับก่อนหน้านี้มีพิมพ์คุยแชทกันไปนะ เราเจอตี้คนไทยถือว่าเป็นเรื่องดีส่วน basement ของ ด่านนี้อยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ เราเจอตี้คนไทยนะครับเป็นเรื่องที่ดีเลย ถึงแม้เราจะไม่ได้สื่อสารกันแต่ว่า <laughs> ผมเบื่อที่เจอคนจีนละ เฮ้ย โหลิเจียนวะ basement ได้อยู่บ้านใหญ่ครับ ไปดีกว่า เฮ้ย เอ้าไม่ใช่ basement อยู่ไหนวะเนี่ย มันจะมีตรงบ้านเล็กบ้านใหญ่ มันมีตรงไหนอยู่วะ ด่านเนี้ย ชิบหายละ อ้าวแล้วเพื่อนเจ็บแล้วโอ้โหชื่อ โอ้โหชื่อ basement เฮ้ยเพื่อนล้มตรงไหนอะ เพื่อนล้มไหนอะไม่เห็นออร่าเลยครับเขาได้มีเป็น perk ของ killer อะ เอาแล้วหลุดเหรอประเด็นคือผมหา basement ไม่เจอครับไม่เป็นไรปั่นกันดีกว่า โอ้โหเกือบกดโอ้แล้วโดนดึงหลังเฮ้ยโดนจกตู้ ชิบหายละ ผมหา basement อยู่ครับตอนเนี้ย โอเคได้มาเสาร์นี้ครับ เนียนเปล่าวะ หัวแดงเลย ไปครับ เอาแล้วเจ็บกัน2คนเลย โอเคเดี๋ยวเราให้เขาไปฮิวกันดีกว่า เขาพังจุกตัวนี้ไปแล้วนะ ประเด็นคือ อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อใช่จริงเลยเบ็ดเป็นมีดตรงนี้ ผมวิ่งหา ห้องวีแป๊บหนึ่งครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตเสียเวลาแป๊บหนึ่ง ประเด็นคือผมหาไม่เจอว่ะ เดี๋ยวผมไปหยิบสโมกก่อนดีกว่า เกมนี้เราต้องมีประโยชน์กับเพื่อนซิอุตส่าห์เอา แมงมุมทอใยมา เราต้องได้ช่วยเพื่อนสิ เอ้าสวัสดีพี่ เอ้า เอ้ย killer มันตามมา ปั่นเครื่องก่อนนะ อ่าฮะล้มตรงไหนไม่รู้ครับ โอเคเครื่องนี้เสร็จอยู่สวย โทเทมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไฟเราไม่แกะ ใต้ดินอยู่ไหนวะเฮ้ย เดี๋ยวเรากระตุกเครื่องนี้ไว้ก่อนครับ โอเค เฮ้ยผมหาใต้ดินไม่เจอจริงๆอะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูข้างในหน่อยครับ โอเคแล้วเขาอุ้มสวย ใต้ดินอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god โอ้โหอยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ย เอา จะกดไฟฉาย <laughs> จะกดไฟฉายแต่ไปปาสโมกโอ้โห กดคลิกขวาลืมว่าตัวเองถือสโมกอยู่ <laughs> เพื่อนบอกกำหมัดละ เพื่อนกำหมัดแล้วครับตอนนี้ นั่งหลับตาสวยๆตรงนี้ก่อนครับ ซุบซิบซุบซิบอยู่กับตัวเอง ถ่ายรูปไว้ เผื่อได้เป็นปกคลิป เอ้าแล้วเพื่อนโดนแขวนเฟส2แล้วกำลังจะตาย เฮ้ยเราฆ่าเพื่อนปะเนี่ย <laughs> เราแบบมุ่งมั่นจัดๆ โอเค ช่วยเพื่อนครับ ผมมาแล้วพี่ เอ้า <laughs> killer ชักปลั๊กเหรอ <laughs> เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นโดนจุกเหรอ โดนเพื่อนจุกไปเหรอหรือไง <laughs> โอ้โหจากปักโอเค เดี๋ยวไปต่ออีกแมตช์แล้วกันครับ Let's go ป่าชาล้างมา เบ็ดพินอยู่ตรงไหนมองมองมองแวบๆโอเคอยู่บ้านเล็กครับ เราจะไม่รอ ให้โดนตีแล้วก็ ค่อยวิ่งไป ทำแมงมุมนะเพราะว่าบางทีโดนตีแล้วเราอาจจะไม่หลุดนะเอาง่ายๆ คือไม่ได้ว่าจะจู้เก่งขนาดนั้นนะครับเราก็จะ ขอเตะฟักทองก่อนแล้วกัน ฟรีคิก โอเคลงมาครับ อันนี้ก็เป็นเกมที่2เกมเมื่อกี้ killer ชักปลั๊กซะงั้น ขอเวลาแป๊บหนึ่งเพื่อน คนหนึ่งปั่นคน2ปั่นคน3จูครับเรนาโต้กำลังโดนไล่อยู่ครับตอนนี้ เราดูสถานการณ์อยู่ห่างก่อนครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าถ้า เล่นเป็นสายตายง่ายเนี่ยก็คือแบบ ฮิตเดียวล้มเนี่ย <laughs> ไม่ได้การันตีว่าจะรอดนะครับก็คือเรามาเล่นเอาสนุกดีกว่า เราจะสร้างประโยชน์ให้เพื่อนนะครับ ถึงแม้ตัวเราจะลำบากก็ตามนะ <laughs> ไม่ใช่นะ เราทำเพื่อส่วนรวมนะครับผมเอากล่องมายิงหยิบ add-on กล่องมายังไม่ครบเลยไอ้เวลามันนับก่อน แล้วพี่เรนาโต้ครับตอนนี้เจ็บไปแล้ว จุกไหวหรือเปล่าส่วนเดอะไวท์กำลังจะเสร็จแล้วส่วนผมก็จะลดไปอีก 10% ครับ โอเคล้มไปแล้วทำก็เสร็จ1คน1เครื่องเพราะว่าผมเสร็จปุ๊บมันจะช่วยให้เดอะไวท์ปั่นได้เร็วขึ้น นี่ไงเห็นไหม แล้วก็เดอะไวท์เสร็จครับ ปัก สวยแล้วผม เอาล้มเตะต่อ ไม่ แล้วผมวิ่งเร็ว แล้วผมไม่สน ผมปั่นเลยครับ แล้วผมมีความยืดหยุ่นมาช่วยในการปั่นเร็วด้วยครับ จากการกระทำทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการแกะโทเทมครับกระโดดปั่นเปิดประตูนะครับ แล้วก็จะมี 3% มาช่วยในการวิ่งเร็วอีกนะครับ เราติดแผลลึกอะไรพวกนี้นะแล้วก็เวลาเรา ทำให้เพื่อนที่นอนอยู่นะครับลุกขึ้นมาได้เราจะติดบอลโล่ด้วยนะไม่รู้ว่าปัจจุบันมันยังติดอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่ได้อ่านแพท แต่ผมรู้แค่ว่าผมชอบมากครับไอ้เพิ่ม 3% ของไอ้แกเบี้ยวอะ เอ๊ะทำไมกรีดก่อนวะตัวตลกอ่ะ ทำไมกรีดก่อนจะโดนตีอ่ะ มีคนไปช่วยเพื่อนหรือยังอ่ะ เรนาโต้อ่ะ เอ้าตกเฟส2แล้วอะไรอ่ะ เอด้าทำอะไรอยู่ เครื่องไม่ได้ปั่นเพื่อน เขาตกเฟส2แล้ว เออสวย กว่าจะช่วย <laughs> ตกเฟส2ฟรีๆเลยครับ เราแกะโทเทมเร็วเราก็แกะเลยครับ ตัวตลกจริงด้วย ไปละ ผมเอาสโมกก่อนครับ ดีนะที่ล้มทันเมื่อกี้ อ๋อ แล้วมีความยืดหยุ่น แล้วมีความยืดหยุ่นด้วยใจเย็นใจเย็น แล้วผมใช้เลยครับ แล้วผมใช้สโมกเลยแล้วผมออกมาเลยแล้วผมไปเลยครับ เอาชิบหายแล้วพี่เรโนโต้เรียบร้อยครับแตกเลย เฟสสุดท้ายนะเพื่อนเราอะ เอด้าปั่นด้วย ใช้เครื่องปั่นเลยครับ ไอ้เหี้ยแล้วผมเอาจนเสร็จไง แล้วผมเอาจนเสร็จ แล้วผมขยันปั่นซะด้วย <laughs> สวยเพื่อน แหมมีสะดุ้งกันบ้างแหละเหลือเครื่องเดียวแล้วเพื่อน โอเค ฮิวกันก่อนได้นะเอาจริงๆอะผมเพิ่งเฟสแรกครับ และเดอะไวท์เลือกที่จะปั่นเลยหรือเปล่ายังครับ โดดออกมาใครโดนไล่เดอะไวท์เหรอเดอะไวท์วิ่งครับ เอด้าวิ่งมาหาผมส่วนเดอะไวท์วิ่งหนีอะไร <laughs> วิ่งหนีอะไรไม่รู้โดนไล่อยู่ครับชิบหายแล้วพี่เดอะไวท์ แล้วผมวิ่งไปเลยนะเพราะว่าผมไม่มีฮิวแล้วครับ ผมฮิวไม่ได้นะไม่ใช่ไม่มีฮิว โอ้โหมีกระทืบแรงซะด้วย ใจเย็นพี่ มาเว้ย เอ้ากดตายยากไปแล้ว เมื่อกี้กำลังลังเลอยู่ว่าระหว่าง จะกดตายยากหรือจะโดดนะถ้าโดดผมก็โดนฟันหลังนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เอด้าปั่นไปเลยครับ เพื่อนรอดผมก็ดีใจ โอเคเฮ้ยสวยแล้วมีคนเนียนอยู่ มีคนเนียนอยู่ สวยพี่ตะไว้ทำดี พี่ตะไว้ทำดีครับ จอห์นสโนว์ โอเควิ่งมาได้เลยครับพี่ ไล่ได้อยู่ตรงนู้นครับ ผมน่าจะฮิวเขาเสร็จ สวยครับพี่ชายเดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้เดี๋ยวฮิวให้ ฮิวเร็วด้วยนะครับ แม่ จริงอีก combo หนึ่งเอาไอ้ไม่อดควรมาก็ได้นะครับที่ว่าเจ็บตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ มันก็จะได้ในการลุกเองตลอดด้วยนะครับ มันมาละ เฮ้ย เพื่อนปั่นผมปั่น ใช้กล่องเลย อัดกล่องเลย อัดกล่องเลยครับพี่ เอ้าเอด้าไม่ไรเอด้าเฟสแรกครับ ไม่อุ้มเหรอ อ๋ออุ้มแล้ว ปิ๊กปี เราจะเอาเสร็จเลยเหรอ เสร็จ killer มันเฝ้าได้นะเพื่อน เอาเองไม่ปล่อยกูไม่ปล่อยอะ โอเคอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ไว้รอ99แหมจริงๆเราจริงๆไม่ควรที่จะปั่นเสร็จนะครับ เพราะว่า killer มันจะเฝ้าได้นะครับแล้วอีกอย่างคือจริงๆเฝ้ามีปัญหาแต่ว่าตัวผมมา trade ไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เจ็บอ่ะต่างคนต่างรับได้คนละ ฮิตอะไรเงี้ยมันโอเค ช่วยเพื่อนได้ช่วยเพื่อนได้ เอาละกรีดละกรีด อ้าวและเห็นผมด้วยชิบหายละ เพราะผมแย่ ผมแย่ครับผมแย่ ผมแย่ครับผมแย่ ผมแย่ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะเชิงโดนมันเชิงก่อนโอ้โห เรียบร้อยครับไม่เป็นไรให้เพื่อนออกประตูเลย เราทำดีแล้วแต่เราไม่น่าพลาด โอเค ถือว่าเขาได้2คนครับสวยเพื่อนไปเลย บูชายันไป2ครับแล้วก็รอดไปอีก2นะ เดี๋ยวเราดูเพื่อนเราหน่อย ออกมากันหมดเลยยัง <laughs> มีการล่อเอาได้ 70,000 ครับ ความคืบหน้าไม่ขึ้นเลยครับ นี่อะ จริงถ้าเราขั้น3ทั้งหมดก็จะดีอยู่นะครับโอเคเราก็จีไปครับ ถือว่าเป็นเกมที่ดีครับโอเคสำหรับ Sable Board ครับ skin ฮาโลวีนก็ประมาณนี้ครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับอยากให้ผมเล่นแบบไหนสไตล์ไหนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับเจอกัน